ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันในช่อง
Happy BomBam ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะ พวกเราพามาที่
คาร์ดิฟเบย์เพราะว่าพวกเราจะมาดูทะเลกันที่คาร์ดิฟเรานั่งรถไฟมาจากเบอร์มิงแฮมแล้วก็มาเปลี่ยนที่
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนสายที่คาร์ดิฟเซ็นทรัลเพื่อมาคาร์ดิฟเบย์
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เดี๋ยวเราไปทะเลกัน
โอเคงั้นเราไปทะเลกันเลย เย้
เย้ ค่ะก็คือเดินเดินมานะคะ
ใกล้ถึงทะเลแล้วอีกสิบนาทีพวกเราถึงถึงแล้ว
ใช่
คืออีกสิบนาทีพวกเราจะไปถึงทะเลแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็คือเดินผ่านเป็น Millennium Center ก็คือเป็นแบบเป็น
ใช่เป็นแบบ Opera House เนาะ
อืม
ก็เลยแวะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งเลย ยังไงเดี๋ยวเราเอาแผนวิวไปให้ดูค่ะ
ไปถ่ายรูปกันก่อนแบบนึง
โอเค
ตอนนี้คือพวกเราถึงแล้ว
อันนี้ก็คือทางด้านนู้นจะเป็นทะเล
เป็นทะเลแต่ว่า
ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบร้านอาหารเยอะๆ
ศูนย์อาหาร
ใช่ช้อปปิ้งเลย เป็นร้านอาหารแล้วก็
เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวกันตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปทะเลก่อน
ใช่เดี๋ยวเราจะ
ชื่อว่า Mermaid Quay
ตอนนี้อากาศดีมากเลยประมาณสามองศาค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน
เออ โอเค ไปกัน
เย้ ตอนนี้นะคะพวกเราก็คือถึง
เย้ ถึงแล้ว
ทะเลแล้วทะเลที่บอมทะเลที่บอมอยากมาค่ะ
อะไร เออ เป็นทะเลคาร์ดิฟ
อันนี้ ใช่เป็นคาร์ดิฟคาร์ดิฟเบย์นะคะ
อืม แต่ว่ามันจะมีจุดชมวิวนะ
ก็
ที่เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกห้านาทีเราจะไปถึง
ใช่ แล้วก็นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
อืม โอเค งั้นเราไปกันเลยไปจุดชมวิวก่อน
เย้ โอเค
โอเค let's go เดินไป อ่ะเดินเดินอย่างนี้อย่างนี้
เมื่อกี้ก็คือแบบว่าถ่ายรูปชมวิวกันที่ตรงจุดเนี้ยเนาะ เป็นแบบไฮไลท์เรียบร้อยแล้ว
อืม ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินไปคาเฟ่
ใช่ค่ะ
เป็นคาเฟ่แบบที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ เป็นบ้านสีขาว
ใช่ เป็นแบบชื่อว่าอะไรนะบอกน็อกน็อกคาเฟ่เนาะ
อืม เพราะว่า
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ต้องมาเลยแบบเป็นคาเฟ่แบบติดริมทะเล
ใช่ที่คาร์ดิฟอันนี้ก็คือได้แนะนำมา วันนี้อากาศดี เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะ
อืม
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ถึงคาเฟ่แล้ว
ใช่
เป็นนอกคาเฟ่นะคะ สวยมากเลย คาเฟ่ติดริมทะเล
อืม
นี่ค่ะ
เย่
บูม
ขโมย ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่ North Cafe ค่ะ
ใช่เราจะไปหาอะไรทาน
ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วมันยังเป็น art center อีกด้วย
ก็มาถึงร้าน
วาเลนติโนค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทานกัน
โอเคงั้นเราเข้าร้านกันเลย เย้
เย้
นะคะเราอยู่กันที่ร้านวาเลนติโนค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านแบบเป็น Italian food เนี่ย
ใช่นี่
คืออันเนี้ยที่เราสั่งจะเป็นริซอตโต้นี่ริซอตโต้
ค่ะริซอตโต้
แล้วก็จะเป็นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นพิซซ่าหน้าอะไรนะ
ค่ะหน้า เป็น
พิซซ่าหน้าด็อก
ไส้กรอก
นี่จะเป็นเห็ดผัดเนย อ่าบอมลองทาน
โอเค ไม่มีรสไหน
บอมมาค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านไอติม
ป๊อปคอร์น คนเล็กคนกลางคนเอาเอาคนเล็ก
ค่ะตอนนี้มาอยู่
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่ร้านไอศครีม แล้วคือแบบมีหลายรสมากเนี่ย ดูสิมี
ลำลิส
rum raisin banana อืม ราสเบอร์รี่ ว้าว ค่ะพวกเราได้ไอศครีมมาแล้วเป็นรสอะไรนะ
ใช่ค่ะ เป็นรส cookie dough นะคะ ก็จะแบบหวานๆหน่อยเนาะ
หวานหนึ่ง
อร่อย แล้วคือทานไอติมที่นี่ก็ไม่ละลายเพราะว่าอากาศหนาวมาก จริงหรือเปล่า
ใช่
โอเค นี่พวกเราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่กำลังจะเดินไปที่ เอ่อ ปราสาทคาร์ดิฟ
ใช่ค่ะ
Cardiff Castle
ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่
เพราะว่าตัวปราสาทอะก็คือมันจะอยู่ตรงตัวเมือง
ใช่เราเลยจะเดินไปทางเดินเข้าเมืองไปเนาะก็คือใช้เวลาจากตรงโซนทะเลเนี่ยเข้าไปเมืองประมาณสามสิบนาทีนะคะ
อืม ใช่
ไม่ถึงหรอกก็ประมาณยี่สิบ
ก็เดินเดินกันก่อนแบบหนึ่ง
ไปกัน ตอนนี้นะคะพวกเราก็เดินมาถึงตัวเมืองคาร์ดิฟแล้ว ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ตอนนี้พวกเราถึงแล้วนะคะ ตัวปราสาท
คาร์ดิฟ
Cardiff Castle
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะบอม
เป็นสวน สวยข้างๆปราสาท
ค่ะ ใช่ค่ะ วิวดีแล้วก็บรรยากาศดีมาก วันนี้คนน้อยพอดีเลย
เดินจนฝนหยุดตก
โอตอนนี้ก็คือเริ่มเย็นแหละ แล้วเดี๋ยวพวกเราก็ไปหาอะไรทานตอนเย็นกัน
อืม
โอเค
คือเป็นตอนเย็น แล้วพวกเราก็กำลังจะหาแบบร้านนั่ง พวกเราก็เลยมาเดินในตัวเมือง
ใช่คนก็ค่อนข้างเยอะแล้ว
แล้วคือวิวแบบดีมากตรงเนี้ยจริงๆมาถึงเป็นตัวโบสถ์แล้วแบบอยู่กลางเมืองเลย
ใช่ ก็คือเนี่ยมันจะแบบเป็น เหมือนแบบหอนาฬิกา
ใช่ แปะรูป
แปะรูปไป
กำลังจะได้ร้านกินข้าวแล้วด้วยคิดว่าเย็นนี้จะกินอะไรแบบ
วันนี้น่าจะทาน
เย็นเย็นนี้จะกินอะไร
เบอร์เกอร์หรือไม่ก็อะไรเบาๆแบบ fish and chips
เออ
มันเบา
ไปมีโบสถ์แทนขึ้นไป
โอ โอ้โห ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราก็ไปเดินเล่นในเมืองเนาะวันนี้อากาศดีมาก
จะปิดคลิปเท่านี้เพราะว่าก็คือเดินมาประมาณนี้ก็ ก็รอบเมืองคาร์ดิฟเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปไปไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ YouTube Happy BomBam ค่ะ แล้วก็กด
Subscribe YouTube ด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย